สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันอภิญญาบุญยประนัยค่ะคุณผู้ชมคะพื้นที่ป่าต้นน้ำของประเทศไทยนั้นถูกทำลายลงไปเพราะว่าถูกบุกรุกจากบรรดาเกษตรกรนะคะที่ไม่มีพื้นที่ดินทำกินเป็นของตนเองค่ะดังนั้นจึงเข้าไปใช้ประโยชน์โดยการปลูกพืชไร่ในพื้นที่ป่าแม้ว่าจะมีความพยายามในการที่จะปลูกทดแทนนะคะแต่ทว่าเราใช้เวลาในการตัดทำลายกันมายาวนานค่ะดังนั้นนะคะกว่าจะเยียวยาได้ก็คงจะไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆอย่างแน่แท้แต่ว่าที่สำคัญก็ต้องทำกันต่อไปนะคะแล้วก็ต้องใช้หลากหลายโครงการหลากหลายความร่วมมือเข้ามาช่วยกันผนึกกำลังกันในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ค่ะดังนั้นนะคะในวันนี้เราจึงมาเดินหน้าประเทศไทยพูดคุยกันนะคะกับท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเรียนถามนะคะท่านรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่ได้เข้ามาทำงานในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราเห็นปัญหาเยอะมากใช่ไหมคะแต่ว่าเราได้เข้ามามีบทบาทหรือว่าการทำหน้าที่ในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้าง
ครับ ผมอนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่างานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นงานที่มีขอบเขตกว้างขวาง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายเราก็แบ่งงานออกเป็นสามกลุ่มหลักๆก็คือ งานทรัพยากรธรรมชาติ งานสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรน้ำเป็นสามกลุ่มงานหลักๆที่เราทำในวันนี้ผมก็คงจะพูดในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้เป็นหลักก่อน แต่นี้ขอย้อนไปว่าในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากวันนี้เราหัวหน้าส่วนราชการทุกคนคือระดับอธิบดีเราก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นทำงานตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรี แต่อย่างไรก็ตามครับการทำงานทุกอย่างให้สำเร็จได้เนี่ย เราต้องส่งเสริมให้คนดีเข้าสู่ตำแหน่งที่สำคัญเราทำอย่างไรเราไม่สามารถกำจัดคนไม่ดีให้หมดไปได้นะครับแต่เราต้องทำให้คนดีได้มีโอกาสทำงาน ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเราก็ได้ทำลง เอ็ม โอ ยู กับองค์การต่อต้านทุจริตที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับได้แก่ปปช ปปท สตง ดี เอส ไอ และก็มูลนิธินะครับต่อต้านทุจริต นะครับเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเราก็มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กันไป
ค่ะ
ก็ต้องทำความเข้าใจว่าเมื่อลง เอ็ม โอ ยู แล้วอะไรจะเกิดขึ้น คือมาตรการในการป้องกันการทุจริตเนี่ยเราจะมีหลักๆอยู่สามประการหนึ่งคือการป้องกันสองป้องปราม อันที่สามก็คือปราบปราม เรามุ่งหวังมาตรการหนึ่งสองคือป้องกันก็คือสร้างจิตสำนึกให้ข้าราชการตระหนักว่า มันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำมีป้องปรามคือมีมาตรการที่จะกระบวนการลงโทษอย่างเข้มข้น ก็จะไม่กล้าทำผิด เว้นใครไม่ไม่สนใจตรงนี้ก็เจอมาตรการสามคือปราบปรามอันนี้คือหัวใจที่เราลง เอ็ม โอ ยู จะกล่าวถึงเพื่อให้ ข้าราชการหรือพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าที่เราทำเนี่ยเพื่อต้องการส่งเสริมให้คนดีเข้าสู่ตำแหน่งในการทำงานนะครับ อันนี้
มีการถูกพูดถึงกันว่า เอ๊ะ เหมือนจะเป็นการจับผิดหรือเปล่า แต่ความจริงเราต้องการส่งเสริมคนดีให้เข้ามามีบทบาทหน้าที่
ครับ คือวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าข้าราชการทุกคนโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการนะครับบ้านเมืองเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ คณะรัฐบาลได้เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติในขณะนี้เราเข้ามาเพื่อสร้างสิ่งดีงามแล้วก็ให้มีความยั่งยืนสู่อนาคต นั้นกระบวนการตรงนี้เราคิดว่าเราจะเสริมสร้างไปสู่ความยั่งยืนของประเทศชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความมั่นใจได้นะคะว่าบุคลากรที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยโปร่งใส
ครับ
มือสะอาดอย่างแท้จริง
วันนี้เรามั่นใจอย่างนั้นครับนะครับ
ค่ะ เมื่อมีบุคลากรที่มีความเรียกว่าเป็นคนดีแล้ว แล้วก็มีความเก่งกาจแล้วเนี่ยนะคะเราได้ลงไปทำโครงการอะไรบ้างเพื่อเป็นการพลิกฟื้นผืนป่าให้กลับมาซึ่งถือว่าเป็นงานหลักของกระทรวงเลยใช่ไหมคะ
ครับ เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่เราฟื้นฟูสภาพป่าเนี่ยนะครับจากที่ คณะรัฐบาลนี้เข้ามาเมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็มีมาตรการในการทวงคืนผืนป่านะครับมีผู้มีอิทธิพลบุกรุกทำลายป่าโดยมิชอบมีพี่น้องเกษตรกรยากจนเข้าไปอาศัยป่าเราก็ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายมาโดยตลอด เราก็ได้พื้นที่ป่าคืนประมาณทักสามสามแสนกว่าไร่เศษนะครับมีการดำเนินคดีไป หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคดีก็ดำเนินการมาระยะเวลาหนึ่งก็ถือว่าได้ผลอย่างอย่างดี
ค่ะ
ณวันนี้ถามว่าผลสำลิดที่เราได้ณวันนี้เรามีพื้นที่ป่าสมบูรณ์อยู่หนึ่งร้อยสองล้านไร่
ค่ะ
บวกเพิ่มสามแสนกว่าไร่ วันนี้เรากำลังเดินหน้าต่อจากวันนี้สู่อนาคต เราก็มาย้อนทบทวนว่าสิ่งที่เราผ่านมาอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มขึ้น สิ่งแรกเราก็คือว่าเราจะทำผืนป่าให้กลับคืนมานะครับก็เลยคิดว่าเราใช้ชื่อต่อยอดจากทวงคืนว่าพลิกฟื้นผืนป่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ คือนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเน้นการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตเพื่อให้ลูกหลานไทยอนาคตได้อยู่ในประเทศที่ดีนะคงไม่ใช่คนไทยวันนี้อย่างเดียวนะครับคนไทยที่จะเกิดตามมาก็ท่านนายกห่วงอย่างนี้มาก ก็ทำให้เราต้องมาคิดเพิ่มขึ้นว่าเราทำยังไงให้ยั่งยืน เราก็กำหนดสิ่งแรกเลยก็คือการสร้างความเข้าใจ การสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนภาคส่วนต่างๆที่เรียกโครงการประชารัฐนะครับ ต่อไปนี้เราจะเดินหน้าในการพิทักษ์ผืนป่าด้วยการขับเคลื่อนภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนไปด้วยกัน จะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลังจะไม่มีคนไทยที่จนจน จนน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยต้องไปด้วยกันทุกส่วน
ก็คือลดความเหลื่อมล้ำตามที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้นะคะ
ครับตรงนี้ก็หมายว่าภาครัฐเองต้องปรับเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากเป็นผู้ชี้นำผู้สั่งการกลับมาเป็นผู้ให้คำแนะนำให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นบทบาทสำคัญ งั้นตรงนี้เองกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต้องสร้างบุคลากรให้มีความสามารถด้านนี้
อืม
ปรับทัศนคติข้าราชการ ในการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนให้ได้ในกระบวนการประชารัฐนะครับ ในมาตรการที่สองก็คือเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเราต้องปรับแนวเขตของที่ดิน
ค่ะ
ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันวันนี้เรามีโครงการ One Map ใช้มาตราหนึ่งต่อ สี่พัน เหมือนกันทั้งประเทศนะครับ มาตรการที่สามเราก็คือการบังคับใช้กฎหมายกับนายทุนผู้มีอิทธิพลที่บุกรุกป่าแสวงประโยชน์โดยมิชอบ
ค่ะ
ประการที่สี่เราคงต้องเอื้ออาทรต่อพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้อยู่ในป่าด้วยการผ่อนผันแล้วก็จัดสรรที่ให้ราษฎรผู้ยากไร้ทำกินวันนี้เราก็ได้จัดพื้นที่ป่าประมาณ สามแสนห้าหมื่น ไร่ ใน แปดสิบ พื้นที่ สี่สิบเจ็ด จังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ
ในมาตรการที่ห้าคือการเพิ่มพื้นที่ป่ากับพื้นที่สีเขียว เป็นมาตรการที่ห้าซึ่งประเด็นนี้เราก็เริ่มมาว่า พื้นที่ต้นน้ำสูงชันเลยนะฮะเราทำยังไงประการแรกก็คืออย่าให้ใครไปบุกรุกซ้ำ
ค่ะ
ให้ป่าได้ฟื้นคืนสภาพตัวเอง
อืม
ตามแนวพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวที่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเขาจะฟื้นตัวของเขาเองอันนี้เราพยายามทำประการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในประการที่สองก็คือเราต้อง เอ่อส่งเสริมการทำอุตสาหกรรมป่าไม้จากป่าปลูก จะได้ไม่ไปยุ่งกับป่าใหญ่นะครับป่าสมบูรณ์
ค่ะ
เราก็จะเป็นป่าที่เรา
สร้างขึ้นมา
ปลูกขึ้นมาซึ่งในทั่วโลกเขาก็ทำกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนซึ่งมีพื้นที่เนี่ย สามารถปลูกไม้มีค่า เพื่อเก็บไว้เป็นทรัพย์สินเป็นเงินออมหรือเป็นมรดกได้ อันนี้ก็ดำเนินการอยู่ ส่งเสริมให้ส่วนราชการภาคประชาชนทุกภาคส่วนปลูกต้นไม้ในพื้นที่ของหน่วยงานแล้วก็ที่สาธารณะ นะครับเนี่ยที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยเราก็
แนวทางการ
จะทำให้เราเพิ่มพื้นที่ป่าได้มากขึ้น
ฟังดูกระบวนการที่มีการเน้นย้ำมากที่สุดก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความเข้าใจมีแนวคิดใหม่ๆในการที่จะใช้ชีวิตเพราะว่าจากเดิมน่ะชาวบ้านอาจจะใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆมาตลอดแผ้วถางป่าปลูกพืชไร่แต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราจะลงไปให้คำแนะนำว่ามีการทำอาชีพเสริมปลูกต้นไม้อื่นหรือว่ามีการปลูกป่าอย่างไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการวางแนวทางให้กับเจ้าหน้าที่ของเราอย่างไรบ้างคะ
คือการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนเนี่ยของเดิมเราไปเราก็จะจัดพื้นที่ว่าทำตรงนี้เขายินยอมพร้อมใจหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ งั้นในขั้นต้นความสำเร็จคือการสร้างความเข้าใจคือสร้างให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันจนนำไปสู่การยินยอมพร้อมใจที่ทำงานร่วมกันนะครับเราก็จะเริ่มไปแบ่งโซนโซนนี้บ้านพักอาศัยโซนนี้ที่ทำกินทำนาขั้นบันไดพื้นที่เป็นป่าสมบูรณ์อันนี้เป็นป่าใช้สอย ไอ้ตรงนี้ครับต้องพูดคุยจนรู้สึกเข้าใจร่วมกัน แล้วก็ไม่ขัดแย้งแล้วถึงเดินหน้ายอมเสียเวลาในการทำความเข้าใจ ก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปดีกว่าคุยยังไม่เข้าใจแล้วเดินเลยแล้วมาขัดแย้งทีหลังอันนี้เป็นหลักการนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ผมเรียนถามว่าผลสัมฤทธิ์ในในสุดท้ายแล้วเราจะได้อะไร ผมพูดง่ายๆคือเราจะมีหนึ่งร้อย สองร้อยไร่ที่ป่าสมบูรณ์วันนี้เราป้องกันบุกรุกได้เต็มที่บวกเพิ่ม สามแสน ไร่ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ จะบวกเพิ่มสิ่งที่เราทำต่อไปโดยมีกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ ให้โจทย์ท่านดีว่าเป็นค่า x ค่า y ค่า z ในเดือนหน้าเราจะมี x บวกหนึ่งบวกสองไปเรื่อยๆก็หมายว่าป่าเราหนึ่งร้อยสองล้านไร่จะมีการเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยกระบวนการอย่างนี้ครับ
อืม เราได้วางเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการที่จะดูแลป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้มากน้อยขนาดไหนคะ
จริงๆเป้าหมายเนี่ยเราในอุดมคติจริงเราสูงมากเลยนะครับยี่สิบหกล้านไร่ที่เราอยากได้ ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลานานถ้าเราปลูกป่าอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ สี่ห้า ขั้นตอนที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่ว่าเราส่งเสริมอุตสาหกรรมป่าไม้จากป่าปลูกเราจะมีป่าหมุนเวียน เราให้พี่น้องประชาชนสะสมเป็นเงินออมโดยการปลูกต้นไม้ก็จะมีป่าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ด้วยบุคลากรของเรา คือคนของเราเนี่ยสำคัญมากงั้นวันนี้เราจะทุ่มเททรัพยากรมีในการสร้างคนสร้างเจ้าที่ป่าไม้สร้างผู้พิทักษ์ป่าที่มีจิตวิญญาณในการรักษาป่ามี มีทัศนคติที่ดีต่อพี่น้องประชาชน เราก็จะเปิดสถาบันพัฒนาทรัพยากร บุคคลนะฮะพิทักษ์ป่าขึ้นที่จังหวัดแพร่เป็นเป็นโรงเรียนของเรา
เป็นโรงเรียนสอนเจ้าหน้าที่
โรงเรียนสอนเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วพี่น้องประชาชนมาเรียนร่วมกันเจ้าที่ตำรวจป่าไม้เจ้าที่ทหารก็เป็นโรงเรียนประชารัฐถ้าว่าจริงๆแล้ว
อืม
น่าจะเรียกโรงเรียนประชารัฐพิทักษ์ป่าไม้นะ
ชื่อนี้เพราะมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็จะมีผู้ที่ดูแลป่าชุมชนเป็นเยาวชนเป็นจิตอาสาหรือว่าเป็นผู้นำในชุมชนตรงนี้ถ้าเผื่อเขาได้ฟังอยู่นะคะแนวทางในการที่จะดูแลป่าอย่างง่ายๆให้ท่านช่วยสรุปให้ฟังหน่อยค่ะว่าจะต้องมีการทำอย่างไรบ้างเผื่อว่าจะได้ลงไปทำได้เลยทันที
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนจะอยู่หลักการคือคนต้องอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลและก็ยั่งยืน
ค่ะ
ถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าเขาต้องรู้สึกว่าป่ามีประโยชน์กับเขา เขาต้องรู้สึกว่าเขาได้ใช้ประโยชน์จากป่าได้งั้นเราถึงต้องแบ่งพื้นที่ว่าอันนี้เป็นป่าสมบูรณ์เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศอันนี้เป็นป่าใช้สอยซึ่งเขาอยู่เขารักษาป่าแล้วเขาจะได้ประโยชน์จากป่าตรงนี้เป็นเป็นหัวใจ ถือถ้าเขาอยู่มีป่าแต่เขาไม่ได้ประโยชน์เนี่ยเขาก็จะทำลายได้ง่ายแต่ถ้าเขาอยู่กับป่าแล้วป่าให้ประโยชน์กับเขาเขาก็จะรักษาป่าดูแลอันนี้เป็นหัวใจเราต้องสร้างความเข้าใจในในสิ่งเหล่านี้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมองว่าเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ต้องกระจายความเสี่ยงนะคะก็ต้องมีการปลูกป่ามีการปลูกพืชในลักษณะหลากหลายรูปแบบหากว่ายังปลูกพืชเชิงเดี่ยวไปปลูกพืชไร่เพียงอย่างเดียวแล้วก็ทำลายป่านั้นเราก็มีแต่จะหมดไปไม่ถึงลูกถึงหลานนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านฝากถึงประชาชนหรือว่าความคาดหวังที่เรามองไปในปี
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
ก็ผมอยากจะเรียนว่าทรัพยากรป่าไม้นะครับเป็นทรัพย์ของแผ่นดินที่บรรพบุรุษไทยได้รักษาไว้ ร่วมพันปีที่เหลือมาถึงพวกเราณวันนี้ งั้นจึงเป็นหน้าที่คนไทยทุกคนนะครับที่ต้องร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ให้ดำรงคงอยู่ไปสู่ลูกหลานไทยในอนาคตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำครับ
ค่ะถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของคนไทยเลยนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะเยาวชนไทยก็จะเป็นอนาคตของชาติในการที่จะดูแลด้วยผู้ใหญ่วันนี้หลายคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ทันค่ะแต่ถ้าเผื่อเป็นเยาวชนล่ะคะอยากจะมาเข้าร่วมโครงการสถาบันพัฒนาบุคลากรหรือว่าที่ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น
ครับ โรงเรียนประชารัฐ
ประชารัฐพิทักษ์ป่า
<laughs> พิทักษ์ป่าครับ
นะคะจะสามารถเข้าร่วมด้วยได้ไหมคะ
วันนี้เรามีเจ้าที่ป่าไม้เราทุกพื้นที่ทั่วประเทศเรามีโครงการเรื่องเยาวชนในป่าชุมชนนะครับเรามีลูกเสือพิทักษ์สิ่งแวดล้อมที่เราเรามุ่งสู่เยาวชนอยู่แล้วงั้นก็ เราพร้อมยินดีครับทุกภาคส่วน แล้ววิทยากรของเราเนี่ยคงไม่ใช่เจ้าที่ของรัฐอย่างเดียวเราคงมีปราชญ์ชาวบ้าน มีอาจารย์มหาวิทยาลัยมีภาคเอกชนนะครับภาค เอ็น จี โอ เข้ามาร่วมเป็นวิทยากรในโรงเรียนประชารัฐพิทักษ์ป่าไม้ของเรานะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยินดีอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเองก็ต้องเข้ามาร่วมมือกันนะคะเหมือนกับที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการมาโดยตลอดนั่นก็คือดึงเอาความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมาช่วยกันพิทักษ์รักษาป่านั่นเองวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และแน่นอนนะคะอย่าให้คนรุ่นหลังมาว่าเราได้นะคะว่าเราทำอะไรไม่นึกถึงอนาคตของพวกเขาเลยแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ